ไม่สูงย่ำกลางค่ำนะครับเนาะ มันก็ พบทบกันแทงในวันที่สามสิบ วันศุกร์นะครับนะ อ่ามันก็จะเป็นคลิปแรกนะครับเนาะ อันนี้เป็นคลิปแรกแต่ๆบ้าๆนะครับเนาะก็ มันให้เฮาจะพามา อ่า แต่กอเขา แล้วคนผู้ชมและคนผู้ฟังนะครับเนาะ มาด้วย หมักพริก หมักพริกอ่อนนะครับ หมักพริกที่มันที่มันอยู่ในแผงนะนะ อันนี้ชื่อมันว่า หมักพริกพริกซุปเปอร์ฮอสนะครับนะ เพราะว่ามันหน่วยมามันสุกมาบ่เนี่ยจึง หน่วยมันจะเหลืองๆนะครับ ราคามันก็ดีตรงนี้ครับนะ อาจจะจับราคาอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบนี่ครับเนาะ อย่างน้อยมันก็กิโลยี่สิบบาทก็ได้นะครับนะ อ่าหมักพริกใช่ไหมครับ หมักพริกนี่ครับนะเพราะว่าแผงหนึ่ง อ่าข้าก็ข้าก็ซื้อมาแผงหนึ่งมันจะมีอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบต้นนะครับเนาะ นะแต่แต่มันจะมีต้องมีสองร้อยครับนะแต่ มันจะเหลืออยู่ อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบต้นนะครับเนาะ อ่ามันจะเหลืออยู่หนึ่งร้อยแปดสิบต้น ผูกในสองร้อยเนี่ยแต่ มันก็เต็มจับเสียงมันก็จะเหลืออยู่หนึ่งร้อยแปดสิบนั่นน่ะ เนาะ อันนี้แต่มันมันเป็นพริก ซุปเปอร์ฮอตที่เขาว่านั่นน่ะชื่อมันเนี่ยเนาะกำแต่ได้ครับรู้จักคันเขาได้ฮ้องว่าจึงหือนี่เนาะ ฮ้องอ่า รู้จักแต่ว่าหมักพริกแหลงไว้ค่ะนะ เนี่ยต้นมันก็หนุ่มดีเว้งอะค่ะนะ ต้นก็บ่ใหญ่คือแต่ว่าเพราะว่าเขาผูกกะตั้งแต่มื้อผูกนี่แหละเนาะมื้อผูกวันที่หนึ่งเนี่ย เขาก็ผูกล่วงหน้าไว้ ล่วงหน้าอ่า หน้าผลประมาณสิบวันก็ได้นะครับสิบวัน สิบวันก็ดีนะครับเนาะเพราะว่าผูกไว้จังได๋ครับนะ แต่ว่าพวกผูกในในในอ่าในหน้าฝนแท้ๆเนี่ย อ่าฝนก็จะตกน้ำหนาลาตกเอาขึ้นเอาวันว่าบ่นี่จึงมันก็เต็มคำได้แน่เนาะ นะ อ่ามันก็เต็มคำได้ครับ ย้อนนั่นแหละเขาผูกอ่าสักล่วงหน้าหน้าฝนสักสิบวันถ้าตัวสิบวันยี่สิบวันก็สิบห้าวันจังได๋ก็ มันก็จะตับ หากมันก็ได้อย่างลงลิ้นมันจะจับเอาในคณะเพราะว่าสิบวันขึ้นน่ะตั้งบ่เหนือบ่เนี่ยจึง อ่า หากมันก็ จะลงลิ้นแล้วในครับเนาะ เพราะว่าหากมันลงลิ้นบ่เนี่ยจึงเพราะมันได้กินน้ำผลในรอดเมื่อเนี่ยจึงมันก็ใหญ่ขึ้นไว อ่าโตขึ้นมาแทงจังได๋ครับ นะ เพราะว่าใช้ไผชอบคลิปไหนก็ฝากติดตามไว้นะครับเนาะ ช่องข่าวกันเนี่ย โอเคไม่ส่งยามมาครับ